โปรแกรมจิตรักตัวเองและเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองค่ะ ฉันรักตัวฉันเองที่สุด ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรู้ว่าการที่ฉันมีตัวตนอยู่ มันมีค่าต่อโลกใบนี้เสมอมาและตลอดไป คนรอบข้างฉันรักฉัน และพร้อมที่จะมอบความหวังดีให้กับฉัน และฉันเองก็รักพวกเขาพร้อมจะตอบแทนพวกเขาด้วยความรักและความหวังดีเช่นกัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันไปได้ในทุกๆที่ที่ฉันอยากไป ฉันเป็นได้ในทุกๆสิ่งที่ฉันอยากเป็น และฉันทำได้ในทุกๆสิ่งที่ฉันอยากทำ ฉันมีวิธีคิดในการต่อยอด ในการสร้างคุณค่า ในการสร้างประโยชน์ และแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น ทุกการกระทำของฉัน หรือการพบปะสร้างสัมพันธ์ผูกมิตรกับใคร ทำให้ฉันค้นพบทรัพยากรที่สนับสนุนฉันเพิ่มเสมอ ฉันอ่อนน้อมต่อการเรียนรู้ ผู้อื่นจึงพร้อมหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับฉันเสมอ ทำให้ฉันเกิดรายได้เข้ามาหาฉันมากมาย ง่ายดาย สม่ำเสมอ และมหาศาล ฉันมีความสุข สุขภาพของฉันแข็งแรง ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันมั่นใจ ฉันเป็นคนรับผิดชอบ รวมไปถึงฉันมั่นใจในทุกๆความสัมพันธ์ที่ฉันมีด้วยเหมือนกัน ฉันเชี่ยวชาญในสิ่งที่ฉันทำ แม้ในยามที่ฉันกลัว ฉันก็ยังได้รับแรงบันดาลใจจากมัน คนรอบข้างฉันก็เคารพในงานของฉันด้วยเช่นกัน สิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับตัวฉัน ไม่ได้กระทบอะไรกับตัวฉันเลย ไม่ว่าจะเป็นความคิดและทางที่ฉันเลือก เพราะฉันเป็นสิ่งที่ฉันเป็น และฉันก็รักมันที่สุด ฉันรักตัวฉันเองที่สุด ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรู้ว่าการที่ฉันมีตัวตนอยู่ มันมีค่าต่อโลกใบนี้เสมอมาและตลอดไป คนรอบข้างฉันรักฉัน และพร้อมที่จะมอบความหวังดีให้กับฉัน และฉันเองก็รักพวกเขาพร้อมจะตอบแทนพวกเขาด้วยความรักและความหวังดีเช่นกัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันไปได้ในทุกๆที่ที่ฉันอยากไป ฉันเป็นได้ในทุกๆสิ่งที่ฉันอยากเป็น และฉันทำได้ในทุกๆสิ่งที่ฉันอยากทำ ฉันมีวิธีคิดในการต่อยอด ในการสร้างคุณค่า ในการสร้างประโยชน์ และแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น ทุกการกระทำของฉัน หรือการพบปะสร้างสัมพันธ์ผูกมิตรกับใคร ทำให้ฉันค้นพบทรัพยากรที่สนับสนุนฉันเพิ่มเสมอ ฉันอ่อนน้อมต่อการเรียนรู้ ผู้อื่นจึงพร้อมหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับฉันเสมอ ทำให้ฉันเกิดรายได้เข้ามาหาฉันมากมาย ง่ายดาย สม่ำเสมอ และมหาศาล ฉันมีความสุข สุขภาพของฉันแข็งแรง ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันมั่นใจ ฉันเป็นคนรับผิดชอบ รวมไปถึงฉันมั่นใจในทุกๆความสัมพันธ์ที่ฉันมีด้วยเหมือนกัน ฉันเชี่ยวชาญในสิ่งที่ฉันทำ แม้ในยามที่ฉันกลัว ฉันก็ยังได้รับแรงบันดาลใจจากมัน คนรอบข้างฉันก็เคารพในงานของฉันด้วยเช่นกัน สิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับตัวฉัน ไม่ได้กระทบอะไรกับตัวฉันเลย ไม่ว่าจะเป็นความคิดและทางที่ฉันเลือก เพราะฉันเป็นสิ่งที่ฉันเป็น และฉันก็รักมันที่สุด